แต่ก่อนนะนะฝนมันตกมันท่วมมันแฉะหมด มันก็ไหลเข้ามาตามท่อเนี่ยไปด้วยกันนั่นแหละมันเห่อมาถึงกันหมด
มีคนเอาไอ้สิ่งปฏิกูลอะไรเนี่ยเอามาทิ้งเอามาเทอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหม็นโอ้โหเดินอยู่ถนนนู้นเหม็นเลยเหม็นมากเลย
พอน้ำห้องน้ำห้องแถวเนี่ยนะมันก็มารวมเนี่ยเนี่ยลงมารวมนี่หมดโรงพยาบาลก็มารวมบึงนี่ บึงทางนี้มันก็เลยเป็นน้ำเน่ามันมันท่อไหลรวมกัน
เมื่อ แปดสิบเอ็ด ปีที่แล้ว การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ขุดบึงมักกะสันพื้นที่ เก้าสิบสอง ไร่ เพื่อใช้เป็นที่รองรับน้ำเสียและน้ำมันเครื่องจากโรงงานรถไฟมักกะสัน รวมถึงมีชุมชนแออัดที่ตั้งอยู่บริเวณบึงมักกะสันกว่า เจ็ดร้อย ครัวเรือน บึงมักกะสันจึงกลายเป็นแหล่งรวมมลพิษและสิ่งปฏิกูล จนกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคแหล่งใหญ่ใจกลางเมืองหลวง ด้วยพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยคุณภาพชีวิตของชาวกรุงเทพและคนในชุมชนแออัดที่อยู่อาศัยรอบบึงมักกะสัน ในวันที่ สิบห้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในหลวงจึงทรงมีพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบำบัดมลพิษที่บึงมักกะสัน เพื่อใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำ รองรับน้ำฝน และช่วยเยียวยาสภาพน้ำเน่าเสียในคลองสามเสนด้วยเครื่องกรองน้ำธรรมชาติ หรือผักตบชวา
พระองค์ท่านรับสั่งว่า จะใช้ระบบธรรมชาติแก้ธรรมชาติใช้ พืชน้ำ พืชน้ำเนี่ยก็คือผักตบชวารับสั่งเลย ว่าผักตบชวาเนี่ยมันมีคุณสมบัติดูดซับสารอินทรีย์ในน้ำเน่าได้แล้วพระองค์ท่านก็รับสั่งว่าผักตบชวานี่ไม่ได้ปูเต็มบึงนะไม่ใช่นะ <laughs> เอาสักจำนวนหนึ่ง จำนวนหนึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วอีกส่วนผิวน้ำที่เหลือแสงแดดส่องผักตบชวาเนี่ยเอาขึ้นมาเวลาแก่เอาขึ้นมาทำปุ๋ยของพระองค์ท่านเป็นกระบวนการที่แก้ไขปัญหาโดยตรงด้วยแล้วก็วิจัยและพัฒนาด้วย ชุมชนชนบททำได้ถ้าชุมชนได้ช่วยกันทำคนละไม้คนละมือนี่แหละครับสนองพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลยครับอยากให้คนไทยได้มองได้ดูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นตัวอย่างที่เราเรียกกันว่าเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาท เพราะงานต่างๆมีปัญหาเพราะนั้นภาระหน้าที่ของใครที่เป็นหน้าที่อย่าปฏิเสธแต่ช่วยกันคนละไม้คนละมือให้ขยันเนี่ยดูพระเจ้าอยู่หัวทรงอย่างพระองค์ท่านทรงทำทุกอย่าง
เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จไปทอดพระเนตรผลการดำเนินงานโครงการปรับปรุงบึงมักกะสันด้วยพระองค์เอง จนกระทั่ง สิบ ปีต่อมา การทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้มีการก่อสร้างทางด่วนมหานครขั้นที่สอง ระยะที่หนึ่ง พาดผ่านบึงมักกะสัน ทำให้บดบังแสงแดดที่จะช่วยบำบัดน้ำเสีย พระองค์จึงทรงมีพระราชดำริให้ใช้กังหันน้ำชัยพัฒนาเป็นเครื่องพ่นอากาศร่วมเยียวยาบึงมักกะสันไปพร้อมกับผักตบชวา ด้วยสายพระเนตรอันลึกล้ำซึ่งไม่เคยมองข้ามแม้แต่สิ่งที่คนทั่วไปอาจเรียกขานว่าเศษสวะ แต่พระเจ้าแผ่นดินไทยกลับทรงมองเห็นคุณค่าของผักตบชวาด้วยการใช้ธรรมชาติเยียวยาตัวเองในวันนี้น้ำเสียที่บึงมักกะสันจึงถูกเปลี่ยนเป็นน้ำดี ชีวิตที่เคยตกอยู่ท่ามกลางมลพิษจึงกลายเป็นชีวิตใหม่ที่ใสสะอาดด้วยพระอัจฉริยภาพด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพของพ่อแห่งแผ่นดินไทย
ท่านดีกับประชาชนมากๆท่านไม่ทิ้งพวกเรานะ
ก็สอนลูกสอนหลานว่าเนี่ยนะถ้าเราไม่มีถ้าเราไม่มีเนี่ย ในหลวงเนี่ยนะบ้านเมืองเราจะเป็นยังไงลูกเนี่ยมีท่านนะคุ้มครองอยู่ เป็นร่มโพล่มไทรเนี่ย
ขอให้ท่านอายุยืนยืนนานขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะสาธุ